กฎหมายลิขสิทธิ์ไทย เรื่อง ขอบเขตคุ้มครองงานสร้างสรรค์
สิทธิบัตร สิทธิบัตรการประดิษฐ์ มีอายุ ยี่สิบ ปี นับแต่วันยื่นคำขอรับสิทธิบัตร สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ มีอายุ สิบ ปี นับแต่วันยื่นคำขอรับสิทธิบัตร อนุสิทธิบัตร อนุสิทธิบัตรมีอายุ หก ปี นับตั้งแต่วันยื่นคำขอรับอนุสิทธิบัตร และต้องชำระค่าธรรมเนียมรายปี ตั้งแต่เริ่มต้นปีที่ห้า และปีที่หก ทั้งนี้สามารถต่ออายุได้สองครั้ง ครั้งละสองปี รวม สิบ ปี
ลิขสิทธิ์ หนึ่ง กรณีที่นิติบุคคลเป็นผู้สร้างสรรค์ ลิขสิทธิ์จะมีอายุ ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่ได้สร้างสรรค์งานนั้นขึ้น กรณีที่ผู้สร้างสรรค์ใช้นามแฝง หรือไม่ปรากฏชื่อผู้สร้างสรรค์ลิขสิทธิ์ มีอายุ ห้าสิบ ปี นับแต่ได้สร้างสรรค์งานนั้นขึ้น สอง งานภาพถ่าย สูตรทัศนวัสดุ ภาพยนตร์ สิ่งบันทึกเสียง หรืองานแพร่เสียงแพร่ภาพ ลิขสิทธิ์มีอายุ ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่สร้างสรรค์งานนั้นขึ้น สาม งานที่ได้สร้างสรรค์โดยการจ้าง หรือตามคำสั่งของกระทรวง ทบวง กรม หรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐ ให้มีอายุ ห้าสิบ ปี นับแต่ตั้งสร้างสรรค์งานนั้นขึ้น สี่ งานศิลปะประยุกต์ ลิขสิทธิ์มีอายุ ยี่สิบห้า ปี นับตั้งแต่สร้างสรรค์งานนั้นขึ้น กรณีที่ได้มีการโฆษณางานตามข้อ หนึ่งถึงสาม ในระหว่างระยะเวลาดังกล่าว ให้ลิขสิทธิ์มีอายุ ห้าสิบ ปี นับแต่ได้มีการโฆษณาเป็นครั้งแรก ยกเว้นในกรณีงานตามข้อ สี่ ให้ลิขสิทธิ์มีอายุ ยี่สิบห้า ปี นับแต่ได้มีการโฆษณาเป็นครั้งแรก
เครื่องหมายการค้า การจดทะเบียนเครื่องหมายทางการค้า มีอายุความคุ้มครอง สิบ ปี นับแต่วันที่จดทะเบียน เริ่มนับตั้งแต่วันยื่นคำขอ โดยเมื่อจะครบกำหนด สามารถต่ออายุได้เป็นคราว คราวละ สิบ ปี
ความลับทางการค้า ความลับทางการค้า จะได้รับความคุ้มครองอยู่ตราบเท่าที่ยังเป็นความลับอยู่ เพราะฉะนั้นสิทธิของเจ้าของความลับทางการค้าจึงมีอยู่ตลอดไป ผังภูมิของวงจรรวม กฎหมายกำหนดให้หนังสือสำคัญแบบผังภูมิมีอายุ สิบ ปี นับแต่วันยื่นขอจดทะเบียน หรือวันที่นำออกหาประโยชน์ในเชิงพาณิชย์เป็นครั้งแรก แล้วแต่วันใดจะเกิดขึ้นก่อน แต่ทั้งนี้ไม่เกิน สิบห้า ปีนับแต่วันที่สร้างสรรค์แบบผังภูมินั้นเสร็จ